ข่าวลือก็บอกว่าถ้าจะจ่ายสวยก็ต้องจ่ายให้ตำรวจฝ่ายปกครองซึ่งมีหน้าที่ในการ สืบสวนจับกุม ถ้าสมมติว่ามันจะมีต้องจ่ายให้สองหน่วยงานเนี่ยคือตำรวจบางหน่วย นะเอ่อเอ่อฝ่ายปกครองบางหน่วยบางคน มันใครจะไปจ่าย ดี เอส ไอ เพราะนั้นเนี่ยมันมันไกลเพราะนั้น ดี เอส ไอ ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง อะไรกับบ่อนการพนัน ผมไม่ได้บอกว่า ดี เอส ไอ ดีกว่าตำรวจนะหรือตำรวจดีกว่า เอส ไอ นะ ผมว่ามันก็พอกันน่ะ นะถูกตั้งคำถามพอกันนะทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งตำรวจ นะ ดี เอส ไอ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกตำรวจเก่าแต่อาจจะเป็นพวกตำรวจอกหัก นะอาจจะไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็เลยต้องไปอยู่ ดี เอส ไอ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง นะครับที่เขาลือกันนะจริงไม่จริงไม่รู้ไปตรวจสอบดู เพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องส่วยการพนันเพราะฉะนั้นเข้ามาก็เรื่องตรวจเส้นสอบเส้นทางเงิน ก็คงจะตรวจเต็มที่เพราะตัวเองไม่มีผลประโยชน์ก็ตรวจเต็มที่พอตรวจมาปุ๊บเสร็จก็ส่งไปปปงปปงก็ดำเนินคดีตามกฎหมายฟอกเงิน นะครับเริ่มต้นก็ใช้มาตรการทางแพ่งคณะกรรมการธุรกรรมก็ดำเนินการ ดำเนินการก็อายัด ทรัพย์สินของพวกคนจีนว่าไป มาจากไหนเป็นมายังไงส่งไปให้ตำรวจคนไหนหรือไม่ ผมเชื่อนะครับว่าบ่อนการพนันส่วยต่างๆเหล่านี้ต้องส่งเงินให้กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่บางคนผมเชื่อเลย นักการเมืองบางคนมิฉะนั้นเนี่ยทุนจีนสีเทาเหล่านี้ไม่สามารถเปิดได้พี่น้องครับ นะ นะ เพราะฉะนั้นการที่คุณชูวิทย์ไปร้องในวันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีก็เป็นการเอาจริงเอาจัง ส่วนคุณสันขวาน นะผมขอเรียกคนคนหนึ่งแล้วกันเรียกว่าคุณสันขวานส่วนเป็นใครนั้นพี่น้องประชาชนก็เดาเอา ว่าสันขวานนี่คืออะไร นะสันขวานคือสันของขวานนะนะฮะคือสันขวานเนี่ยเขาก็ไป ร้องตรวจสอบคุณชูวิทย์ นะคุณสันขวานเนี่ยตรวจสอบคุณชูวิทย์ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยขายอาบอบนวดไปตั้งหลายปีที่ผ่านมานั้นน่ะ ได้เงินเนี่ยเอาไปเสียภาษีไหม คือพูดง่ายๆเขาอาจจะมีความสงสัยว่าคุณชูวิทย์ไม่ได้เสียภาษี อะไรทำนองนั้น นะเอ่อหรือว่าคุณชูวิทย์หลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ สันขวานตรวจสอบชูวิทย์ ว่าขายอาบอบนวดเสียภาษีหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงนะว่าคุณชูวิทย์หลบเลี่ยงภาษีก็ต้องติดคุกครับ ผมเชียร์เลยนะครับ ทั้งสันขวานทั้งชูวิทย์เนี่ยแฉกันให้เต็มที่แต่ขอให้แฉจริงๆนะอย่ามาทะเลาะกันเหมือนหมากัดกัน นะครับนะอย่ามาทะเลาะกันเหมือนหมากัดกันขอให้สองคนเนี่ยทะเลาะกันจริงๆจัง สันขวานไปตรวจสอบชูวิทย์ ว่าหนีภาษีหรือไม่ในการขาย อาบอบนวดถ้าหนีภาษีก็ต้องติดคุก นะใครหนีภาษีติดคุกนะครับมีโทษจำคุกถ้าผมจำไม่ผิดตามประมวลรัษฎากรเนี่ยติดคุกเจ็ดปี แล้วก็ต้องโดนภาษีย้อนหลังนะก็สันขวานเอาให้จริงนะครับ อย่าดีไปยืนแถลงข่าวอยู่หน้าหน่วยงานราชการทำหน้าตาขึงขังแอคอาร์ตแอคอาร์ตทำหน้าตาเหมือนแบบตัวเองนี่เป็นโอ้โห ผู้ยิ่งใหญ่ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขากลัวคุณแล้วสันขวานสันขวานแน่จริงอย่าดีแต่ปากอย่าบ้าน้ำลาย เอาหลักฐานจริงๆเลยว่าชูวิทย์หลบเลี่ยงภาษียังไงโกงภาษียังไงตอนขายอาบนวดขอให้ของจริง อย่าอย่าดีแต่บ้าน้ำลาย อย่าดีแต่บ้าน้ำลายนะฝากสันขวานนะครับตอนนี้คนเขาเริ่มไม่เขาเชื่อคุณแล้วสันขวานไปที่ไหนก็พูดจาแบบกักกัก แรกๆก็คนก็มองเหมือนว่าคุณเป็นพวกเดียวกับไอ้เจ้าของบ่อนหรือเปล่า จีนสีเทาหรือเปล่าพอตอนหลังเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีที่ยืนแล้ว เพราะสังคมเริ่มมองว่าคนอย่างคุณเนี่ยคุณสันขวานเนี่ยสังคมได้ประโยชน์อะไรจากการการที่คุณมาออกทีวี ออกรายการนั้นรายการเนี่ยสันขวานมีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติหรือเปล่า นะหรือว่ามาเดือดร้อนแทนพวกเจ้าของบ่อน หรือพวกทุนจีนสีเทาเนี่ยสังคมก็เริ่มสงสัยแล้วคนอย่างคุณมีประโยชน์กับประเทศชาติไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริงเรื่องที่คุณไปตรวจสอบชูวิทย์เป็นเรื่องจริงนะสันขวานนะสันขวานต้องเอาหลักฐานมาดู นะครับไม่ใช่พูดลอยๆกระดาษแผ่นเดียวในกระเป๋าแล้วเปิดมาให้พี่น้องประชาชนดูที่มีอะไร ถือมาสามสี่กระเป๋ายังไม่เคยเห็นเลยมีอะไรทั้งอย่าง แฉบ่อนนั้นแบบนี้อะไรอะไรต่างๆขอให้มันเป็นเรื่องจริงสักเรื่องเลยสันขวานเอ้ย สันขวาน นะครับ นะพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรช่วยกันพิมพ์ครับกดไลค์กดแชร์ครับแชร์ไปให้ถึงสันขวาน นะครับตรวจสอบชูวิทย์เอาหลักฐานมาดิครับว่าเสียภาษียังไงผมชอบนะครับ อย่ามาทะเลาะกันเหมือนหมากัดกัน นะครับกัดกันไปกัดกันมาเหมือนหมานี่ไม่ได้ประโยชน์ นะครับแล้วเห็นได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ชูวิทย์ จะไปฟ้องศาลเป็นคดีอาญาฟ้องสันขวาน นะทั้งทางแพ่งและทางอาญา นะเรียกเงินสันขวานร้อยล้านเอาก็ว่ากันไปก็คดีแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นโทษจำคุกห้าปีมาตราหนึ่งเจ็ดสี่หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาก็ดีครับ ก็ฟ้องกันไปเลยครับคดีหมิ่นประมาทคดีแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นยิ่งฟ้องเยอะทนายก็รวยก็ยินดีกับทนายทุกคนที่ได้รับทำงาน นะก็สันขวานคิดว่าสิ่งที่ชูวิทย์ ทำไม่ถูกต้องก็ฟ้องกันไปนะครับก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมามีเงินจ้างทนายก็เอาเลยครับ นะขอให้เอาจริงอย่ามาทะเลาะกันเหมือนหมากัดกัน นะสังคมจะได้ประโยชน์ นะครับนะก็ว่ากันไปเลยถ้าชูวิทย์คิดว่าเสียหายก็ฟ้องสันขวานไป สันขวานคิดว่าว่าชูวิทย์ทำให้เสียหายก็ฟ้องกันไปฟ้องกันไปฟ้องกันมาความจริงจะได้ไปปรากฏในศาล นะครับนะชูวิทย์เสียภาษีถูกต้องไหมสันขวานเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินไหมนะตรวจสอบเส้นทางเงินสันขวานพรุ่งนี้วันต่อไปวันพุธชูวิทย์ไปที่รัฐสภา ก็ไปยื่นเรื่องกันมาธิการก็ไปดูนะครับว่า สรุปแล้วสันขวานเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือไม่ นะครับดีครับ นะอย่ามานั่งแฉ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 เปลืองเน็ตเปลืองไฟนะครับ นะวันๆมานั่งแถลงข่าวแอคอาร์ตไร้สาระ นะสันขวานคุณฟังอยู่หรือเปล่า ถ้าสันถ้าสัน สันขวานเนี่ยมั่นใจว่าชูวิทย์ทำผิดกฎหมายนะคุณเอาหลักฐานมาอย่ามาแถลงข่าวแบบไม่มีหลักฐานลอยๆเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มไม่เชื่อคุณแล้วสันขวานเลย นะส่วนเฮียชูก็ต้องเอาจริงนะ ไหนๆมาขนาดนี้บอกจองเวรจองกรรมเนี่ยต้องจองจริงๆนะ ต้องเอาให้หนัก ต้องเล่นสันขวานให้อยู่ นะทุนจีนสีเทาต้องเอาให้อยู่ตำรวจไม่กล้าจับ ให้ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ ไม่จับไปหาประยุทธ์จันทร์โอชา นะเพราะเขาบอกว่านโยบายเขาคือปราบบ่อนการพนันยิ่งช่วงนี้มีฟุตบอลยูโร นะ พลเอกประยุทธ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะปราบพนันฟุตบอลหมดพี่น้องเชื่อไหม เชื่อไหมครับว่าตำรวจจะปราบพนันฟุตบอลหมดผมไม่เชื่อหรอก เพราะพนันฟุตบอลพวกนี้มันแหล่งรายได้สำคัญของเจ้าหน้าที่ ที่ผ่านมาก็มีลือว่ามีทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ ผมเชื่อว่าตำรวจ ไม่ไม่กล้าที่จะไปจับจริงจัง นะเพราะว่ามันเงินทองมหาศาล นะเงินทองมหาศาล นะครับนะผมก็คิดว่า ช่วงนี้บ่อนการพนัน นะครับนะบ่อนการพนันหลังจากประชุมเอเปกเดี๋ยวผมว่าก็กลับมาเปิดเหมือนเดิมเท่าที่ผมทราบมานะก็เหมือนเหมือนเดิมนะ ผมก็ให้ เอฟ ซี ไปคอยถ่ายรูปไปดูไว้ว่าที่ไหนเปิดมาเราก็เอามาจานประจานปุ๊บอ่าตำรวจก็ต้องไปปิดเว้นไปสองสามวันปิดปิดเปิดเปิดทำให้มันลำบากบ้าง นะครับ นะ นะครับแล้วก็ไอ้โต๊ะพนันออนไลน์พนันอะไรต่างๆฟุตบอลโลกเนี่ยผมว่าเต็มไปหมดอ่ะ ผมว่าตำรวจเนี่ยไม่ ไม่ไม่สามารถจะปราบปรามสำเร็จออกข่าวไปอย่างนั้นอ่ะ ผมผมคิดว่านะ นะผมคิดว่าทำอะไรไม่ได้หรอก นะเออ นะ พนันออนไลน์เยอะมากเนี่ยนะผมเชื่อตำรวจ เอ่อไม่ไม่กล้าที่จะเอาจริงเอาจังนะ มันผลประโยชน์มันเยอะ มันไม่ใช่อะไรละผลประโยชน์เยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองผมว่าไม่มีใครกล้าจับหรอกมันมันมันจับมันแค่เป็นข่าวจริงๆจังผมว่าไม่กล้าผลประโยชน์มันเยอะเงินทองมหาศาล นะใครจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองผมคิดตัวเองนะ นะนะพี่น้องประชาชนคิดเหมือนผมไหมล่ะ นะครับคิดเหมือนผมไหม นะครับเพื่อบ่อนการพนันเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์เยอะ เราจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองทำไม นะเออบางคนบอกเจ้าของบ่อนก็เปรียบเหมือนพ่อเรา บางคนบอกว่าเจ้าที่บางคนบอกว่าเจ้าของบ่อนก็คือพ่อเราคนที่สองบางคนบอกว่าเจ้าของบ่อนคือผู้มีอุปการะคุณต่อหน่วยงานของเรา ถ้าเราไม่มีเจ้าของบ่อนเราคงไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเราคนไม่ได้อยู่ท้องที่ทำเลทอง นะเพราะว่าทุกวันนี้เรากินอยู่ทุกอย่างเนี่ย นะเงินที่เรากินอยู่ทุกวัน เงินค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายในการส่งลูกไปเรียนนอก นะการใช้ชีวิตสุขสบายเนี่ยคือเงินจากเจ้าของบ่อนทั้งนั้น แล้ววันดีคืนดีเราจะไปจับกุมพ่อเราได้ไง นะนี่เจ้าหน้าที่บางคนก็พูดกันขนาดนี้ เราจะกล้าไปเนรคุณต่อพ่อเราเหรอเจ้าของบ่อนก็คือพ่อของเจ้าหน้าที่ บางคนจะโยกย้ายจะจะซื้อขายตำแหน่งจะย้ายไปที่นั่นที่นี่มันก็ต้องเอาเงินไปให้ผู้บังคับบัญชาบางคนบางนายผมก็ไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนหรอกแต่ซื้อขายตำแหน่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้บอกนะครับ เราจะอยู่ท้องที่นี้ทำเลทองท้องนี่มีซ่องเยอะ มีแต่งต่างด้าวเยอะของหนีภาษีของเถื่อนบ่อนการพนันเราก็ต้องซื้อขายตำแหน่ง นะครับ นะเออนะ นะเขาบอกอะไรเนี่ยชลบุรี นะ Triple A โอ้นะครับบางคนก็เป็นผู้การจังหวัดได้เดือนกว่าก็ต้องไปแล้ว นะเก้าอี้ร้อนนะฮะก็โดนข้อหาไปหนึ่งห้าเจ็ดเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาไปคนอื่นก็มาแทน นะท้องที่ไหนทำเลทองทำเลทองคือรายได้ เกี่ยวกับส่วยบ่อนการพนันสถานบริการของผิดกฎหมายยาเสพติดเยอะ เชื่อผมเนี่ยประเทศไทยไม่สามารถปราบบ่อนการพนันได้ยาเสพติดก็ไม่ได้สถานบริการไม่มีทางปราบได้แค่เป็นข่าววูบวาบสองสามวันเดี๋ยวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการที่ชูวิทย์ไปร้องหลายท้องที่เป็นเรื่องดี นะนะครับนะนะฮะ ว่ากันไปนะครับ เอ่อก็มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันนะครับเดี๋ยวดูนะอืม เราก็ดูคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าววันนี้ยุ่งครับ เออ